สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ศูนย์การศึกษาเพื่อการพัฒนามนุษย์และองค์การครับ วันนี้ทางศูนย์มาแนะนำหลักสูตรอบรมเรื่อง การประยุกต์ใช้ระบบบริหารการวัด ไอ เอส โอ หนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่งสอง หลักการและเหตุผลของหลักสูตรนี้ครับ ไอ เอส โอ หนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่งสอง คือระบบการจัดการวัด มีข้อกำหนดสำหรับการกระบวนการวัดและอุปกรณ์วัดที่เป็นมาตรฐานที่ระบุข้อกำหนดทั่วไป และให้คำแนะนำสำหรับการจัดการของกระบวนการวัดและมาตรวิทยา ยืนยันการวัดอุปกรณ์ที่ใช้สนับสนุนและแสดงให้เห็นถึงการปฏิบัติตามข้อกำหนดมาตรฐานมาตรวิทยา ระบุข้อกำหนดการจัดการคุณภาพของระบบการจัดการวัดที่สามารถใช้ได้โดยองค์กรที่ทำการวัด โดยเป็นส่วนหนึ่งของระบบการจัดการโดยรวมเพื่อให้แน่ใจว่าเป็นไปตามข้อกำหนดทางมาตรวิทยา สำหรับเนื้อหาที่บรรจุอยู่ในหลักสูตรนี้ครับ ประกอบไปด้วยข้อกำหนด ไอ เอส โอ หนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่งสอง นะครับ แล้วก็ในช่วงภาคปฏิบัติหรือแนวทางประยุกต์ใช้นะครับ เราได้นำเสนอกรณีศึกษาเรื่องของการประยุกต์ใช้ข้อกำหนด ไอ เอส โอ หนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่งสอง นะครับ ท้ายสุดครับมีกรณีศึกษาคำถามมีคำตอบ และมีการประเมินการฝึกอบรมในหลักสูตรนี้ครับ นี่คือเนื้อหาทั้งหมดนะครับที่บรรจุอยู่ในหลักสูตรอบรมเรื่องการประยุกต์ใช้ระบบบริหารการวัด ไอ เอส โอ หนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่งสอง หากท่านใดสนใจหลักสูตรนี้ครับ ติดต่อมาได้ที่ศูนย์การศึกษาเพื่อการพัฒนามนุษย์และองค์การสาขาระยอง เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ เก้า หก เจ็ด เจ็ด ห้า ห้า เก้า ศูนย์ สอง ศูนย์ เก้า หก เจ็ด เจ็ด ห้า ห้า เก้า ศูนย์ สอง พบกันได้ใหม่ในคลิปหน้า